สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะครับ ก็คลิปนี้เราอยู่กันใน Genshin Impact นั่นเองนะครับ ก็ในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำนะครับเกี่ยวกับ เรื่องของดาบนั่นเองนะครับ ตัวละครที่จะใช้นะครับ กับเจ้าดาบที่เราได้มาจากกิจกรรมนะครับ เจ้าดาบFestering Desire นี่นั่นเองนะครับเผื่อใครที่แบบลงกิจกรรมที่ Dragonspine แล้วเนาะ หลายๆคนกำลังชั่งใจว่าไอ้ดาบเล่มนี้ใช้กับตัวไหนมันคุ้ม นะครับคือจะอัพ90 ดีไหมนะครับ แล้วก็มันคุ้มแค่ไหนในการเอามาใช้ใช้กับตัวอะไรดีก็ อย่างที่รู้กันนะครับ ดาบเล่มนี้เป็นดาบที่มันมีค่าสถานะรองเป็นฟื้นฟูนะครับ เป็นดาบ 4 ดาวเนาะ ก็ที่ 90 เนี่ยมีอัตราการฟื้นฟูอย่างที่เห็นนะครับ คือ 45.9 นะครับ แล้วเอฟเฟกก็คือ skill ท่าจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 32% แล้วก็ได้โอกาสติด cri เพิ่มขึ้นอีก 12% นะครับ เป็นใช้ skill แรงแล้วก็เมื่อใช้ skill แล้วได้เพิ่มอัตราการติด critical นะครับ ก็แนะนำว่าให้หาใช้กับตัวละครที่มันใช้ skill ได้บ่อยนะครับ เพราะว่ามันจะเป็น เรียกว่าของที่มันคู่กันนะครับตัวที่มันใช้ skill cooldown น้อยๆตัวละครหลักก็สามารถใช้ได้นะครับ แต่หลายๆคนอาจจะไม่ชอบเล่นเนาะ ด้วยความที่ตัวละครหลักเนี่ยถังมันค่อนข้างเกะกะนะครับ มันใช้ได้นะ cooldown ไว skill แรง นะครับ ใครที่เล่นแล้วมีความสุขกับมันผมว่ามันก็น่าจะแรง แต่ถ้าใครที่ไม่ชอบก็ตัวที่มีกันทุกคนอย่าง Kaeya นะครับ สามารถเล่นได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะไปดูกันว่า damage ทำได้ประมาณไหนเนาะ แล้วก็ตัวที่เข้า meta มาก็คือที่มาพร้อมกระดาบเนี่ยก็คืออาเบโดนะครับ ก็ถ้าใครมีก็ใช้ได้นะครับอาเบโดก็สามารถใช้ดาบเล่มเมื่อกี้ได้นะครับ ใช้ skill แรงเหมือนกัน เพียงแค่มันจะไม่ครอบคลุมในเรื่องของเวลาที่เราจะใช้ ulti มันไม่ได้เพิ่มความแรง ulti เท่าไหร่ด้วยความที่เป็นดาบ 4 ดาวเนาะ พลังโจมตีมันไม่ค่อยเยอะนะครับ แล้วตัวเอฟเฟกเนี่ยก็ไปในเรื่องของการใช้ skill แรง นะครับ ไม่ได้ช่วยให้ใช้ ulti แรงเท่าไหร่ก็ ตัวที่ผมปั้นมาเล่นก็จะเป็น Kaeya นั่นแหละนะครับที่เลเวล80 นะครับ อันนี้ไม่ได้อัพ 90 นะครับ แค่ 80 เนาะ ก็คือ Kaeya เนี่ยเผื่อใครไม่รู้นะครับ เป็นตัวที่ใช้ดาบมือเดียว แล้วโจมตีแรงที่สุดในเกมนะครับ ตัวค่าพลังโจมตีไอเนี่ย ตัวเลขของการฟันเนี่ยมันแรงกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะครับ นี่ที่เลเวล8นะครับ ตอนนี้อัพมาที่เลเวล8ก็อย่างที่เห็นนะครับ 91 88 112 จนฟันดอกสุดท้ายเนี่ย 151% นะครับ แล้วก็ชาร์จโจมตีอย่างที่เห็น จากที่ลองเล่นมาชาร์จโจมตีไม่ค่อย work เท่าไหร่ครับสำหรับ Kaeya เพราะว่าเหมือนมันจังหวะมันจะช้า แล้วก็ ตัวของ Kaeya เองเนี่ยมันจะถอยหลังมานิดนึงนะครับทำให้เล่นสายชาร์จโจมตีไม่ค่อย work นะครับ ก็สายที่ผมเล่นเนี่ยผมใส่ Gladiator นะครับ ใส่ Gladiator ทุกชิ้นแล้วก็ถ้วยน้ำนะครับ เดี๋ยวจะลองถ้วยกายภาพให้ดูด้วย ถ้วยกายภาพก็มี อันนี้คือเราจะใช้ถ้วยน้ำแข็งเป็นถ้วยความเสียหายน้ำแข็งครับ เพื่อที่เราจะเอามาเน้นใช้ skill เนาะ ตัว skill เนี่ยผมอัพมาที่เลเวล7นะครับ ulti ไม่ได้อัพอะไรเยอะแค่เลเวล2เพราะว่าไม่ได้หวัง damage จาก ulti เอาศาสตร์น้ำแข็งแรงๆนี่แหละนะครับ ก็อัพมาที่เลเวล7อยู่ ไปดูกันว่าทำ damage ได้เท่าไหร่นะครับ
風だ。
ก็ในทีมเนี่ยผมจะใช้เป็นน้ำแข็ง2นะครับ เพื่อช่วยเพิ่มอัตราการติด critical เพิ่มเข้าไปอีกนะครับ ปึ๊บ ดูกัน ป้าบได้ 3,800 นะครับเป็น 3,800 แบบไม่ติด cri นะครับ ปึ๊บก็ซวยแหละ <laughs> ก็ซวยแหละนะครับนี่คือ cooldown มันจะค่อนข้างไวนะครับเนี่ยติด cri ได้ 8,000 นะครับ ด้วย stat อย่างนี้เลยนะครับปั๊บ ก็ติด cri ได้ 8,000 นะครับก็พยายามทำให้ศัตรูมีน้ำแข็งติดหัวตลอดนะครับ ก็สามารถใช้ combo กับตัวชงยุนได้นะครับใครมีชงยุนชงอินเนี่ยใช้ได้นะครับแช่ไว้เราจะมีฟันติด cri ปึ๊บ อย่างที่เห็นนะครับก็จะประมาณนี้ นะครับ damage ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดเลยครับ ถ้าเราเอามา combo กับชงยุนเนี่ยเราจะได้ในเรื่องของการตีเป็นน้ำแข็งเนาะจะมีตีเป็นน้ำแข็งแล้วก็ ตีเร็วด้วยนะครับได้ตีเร็วขึ้นอีกนิดนึงด้วยนะครับใครที่มีชงยุนมา sup สามารถใช้ได้นะครับ นี่ ก็มันจะติด cri ยากนิดนึงนะแอบเสียใจเหมือนกันนะครับที่มันติด cri ยาก อัตราติด cri รวมๆเนี่ยผมว่ามันน่าจะอยู่ประมาณที่แถวๆ 40-50% นะครับ แต่ดันติดยากเฉยเลยดูดิไม่ติดอีกแล้ว นะครับดวงแหละนี่ดวงซวยแหละนะครับเดี๋ยวค่อยดู status กันอีกทีว่าของผมเท่าไหร่ตอนนี้ปึ๊บก็สำหรับ Kaeya ก็คือเน้นตีกายภาพนี่แล้วมันไม่ได้เป็น damage น้ำแข็งนะครับนอกจากว่าเราจะไปเล่นกับชงยุนเป็นเรื่องเป็นราวนั่นก็อีกทีนึง แต่นี่คือมาเล่นกายภาพเน้นสาดน้ำแข็งแรงๆเนี่ยติด cri 8,000 นี่แรงนะครับกับ cooldown ที่ได้ประมาณ 4-5 วิเนาะ ก็สาดน้ำแข็ง1ที ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ปึ๊บ stat ตอนนี้ตัวละครของผมมีอัตราเดี๋ยวนะต้องดูทั้งหมดนะครับปึ๊บ ก็อัตรา critical แค่ 31 เท่านั้นนะครับ crit damage 115 เนาะ อาศัยว่ามันเป็นน้ำแข็งถ้าสาดน้ำแข็งใส่ติดแล้วเราได้ cri อีก 15% นะครับแล้วดาบมันเองมันก็ได้ cri นะ คือทุกครั้งที่เราใช้ skill เนี่ยมันมีโอกาสเพิ่มอยู่แล้ว 12% นะครับแต่นี่คือผมดวงไม่ค่อยดีเอง ก็ประมาณนี้สำหรับเล่นน้ำแข็งนะครับลองดู damage ฟันน้ำแข็งด้วยไหมเดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวให้ดูครับถ้าเราใช้ combo กับตัวของชงยุน เผื่อใครแบบกำลังหาตัวมาใส่ดาบนะครับแล้วไม่ได้มีอัลเบโดเนาะ ชงยุน ชงยุนผมไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยนะครับ ก็เป็นชงยุนเลเวล 20 นะครับเอามาวาง field อย่างเดียวเลยไปดูกัน ปึ๊บ แล้วก็จะมีฟันเป็นน้ำแข็งนะครับ ปั๊บ ก็ประมาณนี้อันนี้ก็คือณวันที่ลงคลิปเนี่ยเซตน้ำแข็งมันมาแล้วแหละนะครับแต่ผมไม่ได้ใส่เนาะนี่คือใส่ Gladiator นะครับก็ได้เหมือนกัน นะครับสำหรับสายตีธรรมดาครับ Gladiator ได้อยู่แล้วนะครับเพิ่มความแรงขึ้น 35% ให้ดู damage ที่ทำได้นะครับออกมาประมาณนี้ นะครับปึ๊บ แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นฟื้นฟูครับจริงๆเวลาเราเล่นเนี่ยเราจะเก็บเกจ ulti ได้ค่อนข้างเร็วนะครับเพราะฉะนั้นก็สแปมใช้ ulti ด้วยก็ได้นะครับเรื่อยๆ ulti ของ Kaeya ก็ช่วยได้ครับช่วยให้ monster นั้นติดน้ำแข็งรัวๆนะครับอย่างน้อยเราก็ได้ตีอัตราตีติด critical เพิ่มขึ้นนะครับ ปึ๊บถ้าเราใส่น้ำแข็งมา2ตัวนะครับหรือจะไม่ใส่ก็เน้น spam skill เอาก็ได้นะครับ ปึ๊บ โหตัวนั้นสู้ยากแฮะ2ตัวนี้เราไม่ยุ่งดีกว่าครับเปลี่ยนเป้าไปที่อื่นไปที่อื่น จะมี จุดต่อไปที่มีพวกแก๊งกองโจรให้สู้เยอะๆก็น่าจะเป็น จุดเก็บ artifact ที่ผมไปบ่อยๆก็น่าจะตรงนี้มีแก๊งหนึ่ง ก็เมื่อกี้ให้ดูไปแล้วนะครับ damage ของการใส่ถ้วยน้ำแข็งนะครับ ถ้าเราเล่นสายน้ำแข็งมันจะฟันธรรมดาเบาแหละนะครับมันเน้นสาด skill แรงไง ก็สาด skill ได้ 8,000 แบบไม่ได้ buff อะไรนะครับถ้าเราเล่นไฟ2ถูกไหมครับถ้าเราเล่นไฟ2หรือว่ามีพวกตัวละครที่เอามา buff พลังโจมตีได้เนี่ยก็จะแรงกว่านั้นแน่นอนนะครับ ไม่เก็บ pure ๆนะครับก็สาดน้ำแข็งติด cri ได้ 8,000 ด้วย status ของผมตอนนี้นะครับเป็น Gladiator 4 ชิ้นนะครับแล้วก็ถ้วยน้ำแข็งเนาะ ก็เดี๋ยวเราดูถ้าเราใส่ถ้วยกายภาพนะครับ สาดน้ำแข็งมันจะเบาๆลงแน่นอนนะครับเพราะว่าความเสียหายน้ำมันลดลงไปแต่ว่าเราได้ตีกายภาพมาค่อนข้างเยอะนะครับ 58.3% เราเอาไปชูโรงที่ว่า Kaeya เป็นตัวที่มันฟันแรงนะครับ ใครที่เล่นสายกายภาพก็ สามารถเล่นควบคู่กับตัวไฟฟ้าได้นะครับไฟฟ้าตัวหนึ่งเนาะแปะไฟฟ้าก่อนแล้วสาดน้ำแข็งใส่ทำ superconduct นะครับก็จะเจาะเกราะกายภาพ monster ได้อีก 40% ทำให้เราฟันแรงขึ้นอีกมากๆเลยนะครับ อันนี้แม่ให้ดู damage ของ Kaeya อย่างเดียวว่ามันทำได้ประมาณไหนด้วยดาบเล่มนี้นะครับ น้ำแข็งเหลือ 5,000 เองครับหายไปเยอะเหมือนกันนะหายไป 3,000 เลยนะครับ แต่เราฟันธรรมดาแบบแรงมากๆนะครับ ดูด้วยดาบเล่มนี้นะครับทำ damage ได้ประมาณนี้เลยนะครับแรงนะ หลบก่อน ulti ได้ก็ใช้ไป ปึ๊บจะได้ฟันติดคีย์ได้ง่ายขึ้นครับ ปั๊บแว็บหาได้ 5,000 นะครับ ก็ damage ประมาณนี้อันนี้คือเราไม่ได้ buff อะไรนะครับถ้าเราเจาะเกาะมอนก็แรงขึ้นอีกอะนะครับปึ๊บ ลองดูครับนี่คือแบบเดิมๆนะฮะเดิมๆไม่ได้ buff อะไรเพิ่มก็ทำ damage ได้ประมาณนี้ นะครับ ก็ หวังว่าจะ ช่วยได้นะครับช่วยได้ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่กำลังมองหาอยู่นะครับว่าเราจะใช้ตัวอะไรกับดาบเล่มนี้ดีนะครับหลายๆคนอาจจะไม่ชอบเล่นตัวหลักไงตัวละครที่มันใช้ดาบมือเดียวแล้วมันตีแรงๆมันมีไม่เยอะครับเกมนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวหายากอย่างจีน ก็ฟันธรรมดาแรงนะครับแต่ยังไม่แรงเท่า Kaeya เนาะ แล้วก็ข้อเสียก็คือ Kaeya มันเติบโตเป็นฟื้นฟูพลังงานนั่นแหละนะครับมันไม่ได้เป็นสายโจมตีจ๋าแต่มันตีแรงเฉยๆคือมันได้ฟื้นฟูพลังงานนะครับเติบโตของ Kaeya ก็ทำให้ใช้ ulti ได้บ่อยนั่นเองนะครับ ก็ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีนะครับแต่ ulti Kaeya ก็แอบแรงอยู่นะครับถ้าเรา up ไปเยอะๆเนี่ยผมว่ามันก็ช่วยได้เยอะนะครับแต่ดาบเล่มนี้มันได้แค่สาดน้ำแข็งแรง นะครับกับฟื้นฟู ก็เรียกว่าในเรื่องของการทำ DPS เนี่ยผมว่าไม่แย่นะครับสำหรับ Kaeya กับดาบเล่มนี้แต่ด้วยความที่มันเป็นกายภาพเนาะส่วนใหญ่ก็จะไปตายตกม้าก็ที่เจอพวกกันกายภาพนั่นแหละอย่างอะไรพวกนี้ Rune Guard Rune Hunter เราจะมาเจ๊งก็ตอนที่เราเจอพวกตัวกันกายภาพนี่แหละนะครับเราจะฟันมันไม่ค่อยเข้านะครับ อันนี้ใส่ถ้วยกายภาพนะครับมันก็จะตีน้ำแข็งเบาๆหน่อย ปึ๊บ รอฟิลหมดเถอะนะ ปึ๊บ แปะน้ำแข็งเอง เนี่ยนะครับเราต้องใช้เล่นกับสายฟ้านะครับต้องทำ superconduct ช่วยนะครับพวกนี้มันการกายภาพมันก็จะตึงๆนิดนึง อะไรแบบนี้ ปึ๊บก็ต้องอาศัย buff เบิบอะไรช่วยกันหน่อยเอ้าโดนเฉย สาดไป ปึ๊บใช้ ulti ในการ iframe อมตะหลบ skill ได้เล็กๆนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บนี่คือเจอ Rune Hunter นะครับที่มันกันกายภาพแหละผมไม่แน่ใจว่า Rune Hunter กันเท่าไหร่นะครับไม่รู้ว่ามันกันกายภาพเท่า rune guard หรือเปล่า แต่ก็กันแหละนะครับกันนิดกันหน่อยมันก็กันแหละนะครับ ปึ๊บ ถ้าเจอพวกธรรมดาก็สบายๆฮะฟันแรงนี่อย่างที่เห็นนะครับ ปึ๊บ ให้ดูนี่คือเราไม่ได้มีโบนัสความเสียหายน้ำแข็งเลยนะครับเป็นแค่ skill level 7นะครับก็สาดน้ำแข็งติด cri ได้ 5,000 ผมว่า damage โอเคนะ อยู่ที่คนเล่นแล้วครับว่าแบบเราทำ cri rate ให้มันได้เยอะกว่านี้สักหน่อยนึงครับ cri rate เดิมๆมาสัก 40เนี่ยช่วยได้เยอะนะครับที่ผมมีแค่ 30เนาะมันก็จะไม่ค่อยติดอะไรเป็นเรื่องเป็นราว นะครับนี่ ตอนมีถ้วยน้ำแข็งก็ 8,000 นะครับก็ลองเอาไป adapt เล่นกันแล้วกัน คือสามารถเล่นน้ำแข็งได้แหละถ้าเราจะเล่นนะครับถ้าใครมีตัวชงยุนเป็นตัว sup เป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยก็เซตใหม่มันมีนะครับเราก็อาจจะใส่เป็นเซตโจมตีเซตความเสียหายน้ำแข็งสัก2ชิ้นแล้วก็ถ้วยน้ำแข็ง อีก2ชิ้นก็คงไม่พ้นแถวๆพวก Gladiator นะครับเพื่อที่เพิ่มพลังโจมตีในการฟันธรรมดาเข้าไปอีก อะไรประมาณนั้นนะครับก็ยังไงลองเอาไป ปรับใช้กันดูแล้วกันนะครับหวังว่าจะนั่นแหละหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจอยู่นะครับเป็นตัวที่ทุกคนก็มีกันนะครับอันนี้เอามาให้ดูกันว่าคือเราสามารถไปขุดมันมาเล่นกันได้เลยสำหรับใครที่ไม่ได้เล่น Kaeya เนาะ แล้วก็มันค่อนข้างจำเป็นแหละนะครับสำหรับตัวธาตุน้ำแข็งถ้าใครที่ไม่มีเลยสำหรับผู้เล่นใหม่ๆด้วยเนี่ยในการลง Abyss นะครับหรือไปเจออะไรต่างๆการมี Kaeya เนี่ยข้อดี
お前もサボることがあるんだな。
เยอะนะครับ พวกดันที่ลงกันเป็นประจำเนี่ยมันก็ได้ใช้อยู่นะครับอย่างดันสวนดอกเซซิเลียดันนี้ ที่ลงหาของไว้ใช้อัปเกรดอาวุธนะครับดันนี้ monster เป็นน้ำหมดเลยนะครับเป็น slime น้ำ Abyss Mage เกาะน้ำ Kaeya จะค่อนข้างเก่งในดันนี้นะครับแช่รัวๆเลยครับ Abyss Mage นี้แบบสบายๆฮะ ก็ลงดันนี้ก็ค่อนข้าง OP อยู่นะครับในการเอา Kaeya ไปลงช่วยได้เยอะ นะครับก็ดันหลายๆดันก็เล่นได้พวกดันไฟฟ้าก็เช่นกันนะครับดันนี้ที่ monster เป็นพวกแบบ slime ไฟฟ้าก็เอา Kaeya ไปแช่ใส่ได้ครับติด superconduct นะครับติด superconduct ได้เลยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะอันนี้มันไม่น่ามี debuff อะไรนะครับเอาไฟฟ้าไปเล่นได้แหละนะครับเอาน้ำแข็งไปเล่นได้นะครับ ก็ถ้าเราโจมตีใส่มอนที่มันเป็นไฟฟ้าอยู่บนหัวเนี่ยก็คือเราจะตีแรงขึ้นเองโดยอัตโนมัติ นะครับด้วยการที่มันโดนน้ำแข็งใส่เข้าไปติด superconduct ตรงนั้นมีฟาตุยม่วงอยู่ตัวหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวเราลองดูกัน บินไป นั่นแฮะ ปึ๊บ เจออยู่เจออยู่ฟึบ เนี่ย ก็ตัวฟาตุยม่วงถือค้อนที่ว่าแน่ๆนะครับเจอ Kaeya นี่สบาย อ้าวไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่ <laughs> มาเยอะเลย อย่างนี้ผมต้องเคลียร์ตัวนู้นก่อน ตัวนี้ฮิวเพื่อนครับเล่นมันก่อน โอเคไปแล้วหนึ่ง ปั๊บ แช่ปึ๊บ ติดนำไฟฟ้าแล้วนะครับเป็น superconduct เรียบร้อยนะครับเหลือแค่ปลดเกาะได้หมดครับ อีกทีเดียวปึ๊บฮิวด้วยนะครับ Kaeya เนี่ยถ้าเรายิ่งแช่แรงเนี่ยก็จะฮิวด้วยนะครับ ดู damage ที่ผมฟันใส่นะครับ ปึ๊บ แช่เข้าไป อัว 6,500 นะครับนี่คือสบายๆครับ เจอฟาตุยม่วงนี่ easy ฮะถ้าเป็น Kaeya นะครับนี่ผมไม่ได้ ulti ด้วยนะให้ดูกัน แต่แน่นอนนะครับพอมาเจอตัวนี้ก็เจ๊งฮะ <laughs> พอมาเจอตัวนี้ก็เจ๊งครับต้องเป็นน้ำเท่านั้นนะครับเจอตัวนี้ก็เจ๊งฮะเราไม่ใช่ตัวไฟฟ้านะครับเราอัดเข้าเลือดไม่ได้ก็จะซึมๆหน่อยนะครับตัวนี้ก็ต้องรอไปเปลี่ยนตัวน้ำมาเล่นเป็นเรื่องเป็นราวนะครับอันนี้ถ้าเราตีไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเลือดหมดตายก่อนที่เราจะปลดเกาะมันได้นะครับแล้วผมก็โดนยิงยับๆเลย ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ให้ดูกันเรื่องของประโยชน์ใช้สอยของ Kaeya นะครับแล้วก็ ถ้าในทีมเรามีตัวไฟนะครับก็สามารถเอาไป combo กันได้นะครับดีลุกแปะน้ำแข็งเสร็จปั๊บหมดมุกคิดอะไรไม่ออกก็เปลี่ยนตัวธาตุไฟมาปิดได้นะครับ เอาไฟโจมตีใส่น้ำแข็งได้ damage คูณ2นะครับติดเป็นระเหย นะครับเอ้ยละลายสิไฟกับน้ำแข็งเป็นละลายขออภัยด้วยครับติดเป็นละลายนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับวันนี้ก็มาแนะนำกันประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับ Kaeya นะครับตัวละครดีที่หลายๆคนมองข้ามนะครับมันฟันแรงมากๆนะครับมันฟันแรงมากๆนะครับสำหรับใครที่แบบ ช่วงกิจกรรม Dragonspine เนี่ยคือดาบมันมีให้ขัดไงเนาะแล้วคือขัด5ได้จะแบบอยากหาตัวใช้นั่นแหละนะครับดาบมีแล้วแบบ จะไม่เอาตัวมาใช้มันก็ยังไงยังไงอยู่เพราะว่ามันอัพได้ง่ายด้วยนะครับคือถ้าอัพดาบในช่วงกิจกรรมเนี่ยมันใช้หินน้อยนะครับ มันใช้หินแบบลดลงตั้งครึ่งหนึ่งนะครับEXP คูณ 1.5 คือเราใช้หินในการอัปเกรดมันลดลงครึ่งหนึ่งนะ ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับในการที่เราจะหาดาบดีๆสักเล่มหนึ่งมาใช้นะครับดาบมันดีหาตัวมาใช้ให้มันเข้าท่าเข้าทางมันก็ใช้ได้ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็น Kaeya เสมอไปนะครับอย่างที่ผมบอกไป ก็ตัวละครใดๆก็ตามที่มันมี cooldown skill กดใช้ที่ไวๆหน่อยคุ้มหมดนะครับเอาให้มัน cooldown ใช้ได้ไวๆอ่ะนี่อย่าง Kaeya มันแค่ 5-6 วินะครับมันค่อนข้างคุ้มหรืออัลเบโดก็ได้แต่อัลเบโดคือเป็นตัวที่มันจะต้องเปิดกาชานะครับอันนี้ก็มาแนะนำเกี่ยวกับตัวฟรีเลย นะครับเป็นตัวฟรีตัวละครหลักก็ได้นะครับใครที่เล่นตัวละครหลักที่เป็น skill ธาตุลมหรือว่า skill ธาตุหินใช้ได้หมดแหละนะครับ skill แมลง นะครับด้วยตัวนี้มันเอง skill แมลงก็ใส่ถ้วยความเสียหายให้มันตรงๆแล้วกันจะได้มี skill แรงๆหรือจะเล่นกายภาพแบบนี้ก็ได้ครับคือต่อให้เราไม่มีโบนัสความเสียหายเลยนะครับตัวพลังโจมตีที่มันได้จากดาบอีกถึง 32% เนี่ยอย่างที่เห็นนะครับก็สาดน้ำแข็งได้ 5,000 นะครับก็ช่วยได้นะผมว่ามันก็มี DPS ที่โอเคเลยครับสำหรับ Kaeya ไม่ได้แย่นะครับแรงมากๆนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปนี้แนะนำกัน คร่าวๆแล้วกันนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยไว้ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปนี้ก็น่าจะเท่านี้บ๊ายบายสวัสดีครับ